โตโยต้า Fortuner นะครับเบนซิน 2.7 เป็นเครื่องเบนซิน 2.7 ครับ ติดแก๊สมาเรียบร้อยแล้ว คันนี้เลือก winch ล็อกนะครับ ล็อก 13,000 ปอนด์ครับ ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับถึงแม้ว่าจะเป็น winch มอเตอร์เล็ก ช่างเราก็ย้ายปลั๊กมาเรียบร้อยแล้วครับเข้ามาตั้งแต่เช้า กำลังทำป้ายทะเบียนแบบนี้ไม่น่าเกิน3ชั่วโมงครับ ตัวนี้เราเพิ่มความแข็งแรงใต้กันชนอีกนะครับ เพราะว่าถ้ามันอ้าเมื่อไหร่ปั๊บนี่แก้กันชนยากมากๆเลยครับ เชื่อมเรียบร้อย Fortuner ยังไม่เรียบร้อยแต่ว่า Revo ก็ยังไม่เสร็จนะครับ โชคดีที่ลูกค้าบอกว่ามารับตอนเย็นๆได้ก็เลยมีเวลา ส่วนวีโก้เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับงานติดตั้งฝั่งวินหน้า พร้อมย้ายปลั๊กไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขาเกียร์ ไม่ต้องต่อครับ ก็คือ มาแตะ ตรงนี้พอดี นะถ้าเราจะปลดฟรีเราก็ดัน ไปทางโน้นนะครับพอดีมือไม่ติดครับเนี่ยฮะ ดันไปทางโน้นก็จะได้ ถ้าใช้จริงมันล้วงอย่างนี้นะครับเนี่ยล้วงอย่างนี้เอง นะ แค่นี้ก็ฟรีแล้วครับเป็น Hi-Winch Fast 7นะครับตัวนี้ Revo ก็ Fast 7ครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายมาอีกคันนะครับป้ายแดง ไททันครับ single cab มาแล้ว ป้ายแดงอีกแล้วครับ1 2 3 4 5 5ขอช่วงยาวครับ diff lock กันชนติดตั้งมาแล้วนะครับ เหลือติด winch หน้า นี่เพิ่งออกมาจากร้านที่ติดกันชนเลย